เฮ้ย นี่เขาประกาศผลแล้วนี่ เฮ้ย ติดด้วย พ่อแม่
ว่าไงลูก
พ่อแม่เลยนี่ น้องสอบบรรจุผ่านแล้ว
โอ้ เก่งเว้ย อีหนุ่ยเรา บังเลย
เออ อีหนุ่ยแก้มตุ้ยเรา แต่ก่อนนี่มันโบเหมือนควาย ไม่คิดว่าอีจบนะ
ได้ที่ไหนล่ะลูก
เทศบาลคลองพลพัฒนา
เออ เก่ง เก่ง อยู่ไหนล่ะลูก
ของกระบี่แม่
ไกลไหมลูก
กระบี่
เดี๋ยวควายปลามึงไปส่ง
พันนี้ต้องเลี้ยงหมูกระทะ
น่าอร่อยอะ
ผลสอบออกแล้วไม่รู้จะติดไหม ไม่ติด ไปหาพ่อหาแม่ดีวะ แม่ พ่อ น้องสอบไม่ติด ทำพรือได้มั่ง
สอบได้ไม่ติด บรรจุนะเนอะ
ใช่
โอ้ย อีหนุ่ย แล้วมึงไม่ได้เรื่องเลยลาว เรื่องแค่นี้มึงยังทำให้พ่อแม่สมหวังไม่ได้ มึงอย่าไรทำต่อไปอะ
ก็มันสอบไม่ติดได้ทำพรือ
เดี๋ยวแม่กับพ่อคิดกันก่อนลาว
และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน
พ่อ ทำพรือลาวอันนี้ขนาด
ไม่รู้ลาวนี่ อีหนุ่ยเรามันโม้ได้เคยนี่
ได้พ่อมันเลยสงสัย แล้วเบิร์ดสู้รู้จักกับนั่นไม่ใช่เออ
เออ เดี๋ยว
ญาติสู้อันที่รู้จักกับรอง ผอ.เขตนั้น บอกจัดการทีลาวตะ
เออ ไหนนี่
ลองเนียนฉายเบี้ยลาวเลย ชาติอีหนุ่ย
โหลวะ
เออ ว่าพรือเบา
ผมมีเรื่องรบกวนลาวนี่
อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวว่างๆ พบกันร้านน้ำชากันนั้น
ครับ ได้ ได้ ได้
โอ้ หวัดดีครับ หวัดดีครับ นั่งก่อน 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 เอาไหนครับ กินได้มั่ง ผมเลี้ยงเอง นั่งเลย นั่งเลย นั่งเลย
อย่าได้วันนี้
น้อง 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 น้อง
เอา มันพรือครับ มีอะไรให้ผมช่วยครับ
แล้วลูกสาวผมสอบบรรจุไม่ติด แต่ได้ข่าวว่าเติ้นรู้จักกับรอง ผอ.เขต
ได้ครับ ผมรู้จักอยู่พอดีอยู่คนหนึ่ง เดี๋ยวผมติดต่อให้ลาว เออ บัง ครับ ช่วยนัด ผอ.เขตให้ทีได้ไหม พอดีเพื่อนผมมีอะไรอีปรึกษา
ได้ ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปพบ ผอ.เขต
แหลงจริงไม่ได้ บายอให้แม่ไปขอน้องเลย
นี่ครับ ท่านรออยู่ข้างในนะครับ
ท่านสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ เนี่ยลูกสาวสอบบรรจุไม่ติดเนี่ย เราสองคนก็เลยหาวิธีว่าจะช่วยหน่อย หนูว่าท่านเนี่ยน่าจะช่วยได้นะคะ เนี่ยเท่าไหร่หนูก็จ่ายไม่อั้นนะ
เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจดีนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีช่วยก็แล้วกัน
ขอเร็ววันนะคะท่าน
ครับผม
ได้ข่าวว่าพวกนี้จะแอบไปคุยกับ ผอ. เรื่องสอบบรรจุ แอบถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน
A few moments later.
แม่ พ่อ น้องเครียด น้องอุตส่าห์ทำได้
ไหนพันพรือละลูกไหน
ไหนพันพรือน้อง
นี่พอถึงวันยืนยันสิทธิ์ น้องไม่มีรายชื่อ ไม่รู้รายชื่อใครมาแทนที่
บัง เลยดิ
คุณนภัส ส่งแสง
คุณ บ้านข้างๆ ไม่บัง
เออ คุ้นๆ นะ
แล้วบ้านนี้อายุมันตอนนั้นตอนลูกบ่าวมันกัน แล้วมันยัดอายุ
นักเลยนะ
ชาตอนที่ว่าลูกบ่าวมันได้ อบต. นั้น แล้วชานี่ใส่เสียทั้งบ้าน ปะนี้ต้องประจานแล้วมึงบัง
ประจานเลย ประจานเลย
แล้วเราจะหาหลักฐานจากไหนแม่
เดี๋ยวถ้าแม่มีคนที่รู้จัก ต้องประจานมาแล้วแหละปะนี้ บังเลย อายุเลย เอาน้อง มาทำเรื่อง
สวัสดีค่ะ ผมมีอะไรเด็ดๆ มาให้เลย
เอาไว้ เอาไว้ เร็วว่าเร็ว อายุบ้านนี้
ทำพรือดีแม่ พ่อ
แจ้งความมาน้อง
ปะนี้ ส่งหลักฐานมาก็ได้ โพสต์ลงเฟซเลย เอาไว้มันขายหน้ากันเลย
บ้านนี้หลายรอบแล้ว ลูกสาวมันนิสัยเสีย ลูกตั้งลูกบ่าวลูกสาว
เฮ้ย
ว่าไงครับ
งานเข้าเลยพวกเรา โดนไล่ออกแน่ๆ
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
แม่ แม่นี่เขาประจานบ้านเรา
อีบ้านนั่นแน่เลย อยู่ท้ายซอยบ้านเรานี่ เห็นคนอื่นได้ดิบได้ดีหรือไม่ได้
มัน
แล้วมันพูดประจานพันนี้บ้านเราก็ตายเลย โห เอาพรือ
จัดการลาเลย
เจ้าเพเราบ้านเรา